สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันจันทร์แล้วนะครับตรงกับวันจันทร์ที่สี่กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้แรมสี่ค่ำเดือนเก้าปีเถาะ วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ครับ เพื่อไทยใหญ่คับเมือง ไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะครับ นายใหญ่กลับมาเป็นตัวประกันก็จริงอยู่ แต่โทษแปดปีเหลือหนึ่งปี ยังมีโทษอีกนะครับ อีกเป็นสิบกว่าคดี เรื่องนี้ผมจะไม่คุยวันนี้ แต่เอาว่านี่คือความได้ใจของพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งเขาได้สลับขั้วสลับข้าง มาอยู่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม เรียกว่าเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลแล้ว การที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็นประชาธิปไตยนั้นลืมไปได้เลยครับ เพราะพรรคร่วมรัฐบาลของเขาเนี่ยไม่มีความคิดที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย การจะตั้งสสรหรือว่าเป็นการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยอย่าไปหวังเลยครับ ผมไม่เคยหวังกับคนพวกนี้ กลับข้างกลับขั้ว วันหนึ่งพูดอย่างอีกวันหนึ่งพูดอย่างพลบไปแพลบมาเหมือนกับน้ำกลิ้งบนใบบอน มากรอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกนี่คำโบราณเขาพูดไว้ว่าอย่างนี้ ฉะนั้นปล่อยให้เขาใหญ่ครับเมืองไป แล้วเขาจะทำประโยชน์ให้ประชาชนได้แค่ไหนเพียงไรในเมื่อคนเราเนี่ย มีความสุจริตใจหรือเปล่า มีความเที่ยงธรรมหรือเปล่ามีธรรมาภิบาลหรือเปล่า แล้วก็มีสัจจะวาจาหรือเปล่านี่คือสัจจะของนักการเมือง ผมถึงบอกไง ดูคณะรัฐมนตรีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สามสิบสี่รัฐมนตรีแล้วไปทางไหนก็มีแต่คนเขาส่ายหน้า เขาส่ายหน้ามากกว่าชื่นชม ส่วนใหญ่เป็นคนหน้าเดิมๆทั้งนั้นแหละครับท่านทั้งหลาย ส่วนใหญ่มีประวัติโชคโชน ประวัติในทางลบนะ และผลงานที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ ถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยเสรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปหรือญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ไม่มีทางเลยคนพวกนี้จะได้มาเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศ มันเป็นรัฐมนตรีแบบอะไรแบบต่างตอบแทน นะพ่อเป็นน้องเป็น ลูกเป็นหลานเป็นจับเข้ามาเป็นหมดเพราะเพราะอะไรเพราะเขาเป็นขาใหญ่เป็นบ้านใหญ่เขาเสียเงินให้กับพรรค พรรคได้เงินมาวางกองกลางเนี่ย ได้มาจากไหนได้มาจากบ้านใหญ่ได้มาจากกลุ่มนายทุน กลุ่มนายทุนที่ทำธุรกิจหลายอย่างโดยเฉพาะธุรกิจพลังงานที่มันรวยเอารวยเอาโตเอาโตเอาจน จนรวยกันเขาเรียกรวยกันสะดือปริ้นนะครับ แล้วโอกาสที่เราจะเห็นบ้านเมืองนี้ มีราคาไม่เคยคิดเคยฝัน อย่างเก่งก็ลดเศษสตางค์ เห็นไหม สิงหากันยาบอกว่ายืดออกไปอีกก็ราคาเดิม พี่น้องยังมีทุกข์ยากเหมือนเดิม มันไม่มีทางไม่มีโอกาสเป็นไปได้หรอกครับ มันเป็นวงจรลูกโซ่วงจรอุบาทที่เขาบอกถึงเวลาเลือกตั้งคุณก็เอาเงินเข้ามาเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จแล้วซื้อขายกันแจกกันสะบั้นหันแหลกแล้วก็ได้กลับเข้ามา ครึ่งค่อนประเทศนะครับที่ใช้เงินซื้อเสียงเนี่ย เอาละคนมาใช้สิทธิ์ซื้อเสียงประมาณเกือบสี่สิบล้านคน ไอ้พรรคที่ไม่จ่ายเงินนะก็มี มี นะมีแล้วเข้ามาที่หนึ่งด้วย นะแล้วก็มีบางพรรคเล็กๆนะที่เขาไม่ได้ซื้อเสียงเลยอย่างพรรคคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยน่าดีใจ แล้วก็อีกหลายพรรคที่เขาไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงแม้กระทั่งพรรคกระจอกงอง่อยอย่าง รวมใจไทยของบุญรวีเนี่ย ผมได้คะแนนมาเกือบแสนอยู่อันดับที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ของของพรรคที่เขามาสมัครทั้งหมดเกือบเจ็ดสิบพรรค ก็ไม่ได้ซื้อเสียงแต่นั่นก็เป็นความภูมิใจว่าเสียงบริสุทธิ์ที่เขาให้กับเรา หลายคนถามว่าเอาแล้วจะไปต่อไหมยังไม่บอก นะแล้วคิดว่าอยู่ที่การตัดสินใจ ห้าสิบ ห้าสิบ ครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งเฮ้ยเบื่อแล้ว เพราะมันไม่มีโอกาสเป็นประชาธิปไตยผมถึงบอกวันนี้ผมสวดสวดบังสกุลให้กับระบอบประชาธิปไตย มันไม่มีทางนะครับที่จะกลับมาเมื่อไม่มีทางจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ย บ้านเมืองมันจะไปไหนอ่ะเพราะอำนาจจากประชาชนมันไม่มีคุณมอบอำนาจโดยการรับ หนึ่งพัน บาทรับ ห้าพัน บาทรับ สามพัน บาทรับกันท่อมครัวเป็นหมื่นบาทแล้ววันนี้เขาเข้ามาเขาถามว่าเขาถอนทุนคืนไหม ความเป็นพ่อค้าเนี่ย คุณค้าขายนั่นต้องมีกำไรไหมพ่อค้านักการเมืองก็ต้องมีกำไร พี่น้องประชาชนทั่วบ้านทั่วเมืองขายของไม่ได้เปิดท้ายขายของตลาดแม่งเงียบเหงาหมดเงินไปไหน เงินพวกนี้อยู่กับกลุ่มทุนอยู่กับนักธุรกิจที่เขาเก็บเขาไม่ใช้ ส่วนใหญ่ไปฝากไว้ในต่างประเทศ นะจำนวนมากถือถือสองสัญชาติที่ผมบอกให้ฟังหลายคนอาจจะไม่เชื่อ นะไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยเป็นคนแซะเป็นคนเซาะเป็นคนหาและเป็นคนตามดูข่าวพวกนี้อยู่ไปเจอกันในต่างประเทศเห็นใช้เงินกันสบาย ในสิงคโปร์เนี่ย คุณไปเปิดบัญชีไม่ต้องใช้ชื่อจริงหรอกบุญรวียมจินดาไม่ต้อง ใช้มิสเตอร์โรเบิร์ตเขาก็ไม่รู้โรเบิร์ตไหนทิ้งนองน้อยหรือเปล่า แล้วผมก็สบายที่โกงเข้ามานี่ ใครจะไปตามเงินผมได้ โกงกันไปเยอะแยะเป็นสิบสิบยี่สิบคดี เป็นยี่สิบสิบยี่สิบคดีครับ แล้วยังมีติดคุกอีกเยอะแยะ นี่คืออะไรครับเงินเงินจากภาษีหยาดเหงื่อแรงงานของพี่น้องประชาชน ถามว่าจริงไหม มันเอาเงินส่วนตัวไหมมาซื้อเสียงมันเอาเงินส่วนตัวไหมไม่มี เอาเงินจากภาษีอากรของประชาชนมาบริหารประเทศ เอามาลดค่าน้ำมันมาลดค่าไฟฟ้ามานู่นมานี่มานั่น นะแล้วเราก็เลือกเขาเข้าไปอีกเงินของพวกเราทั้งนั้น แต่ มันเป็นวงจรอุบาทก็เวียนอยู่เงี้ยแล้วก็ได้รับการชื่นชมยินดีโอ้ยพรรคนี้เขาดีพรรคนั้นเขาเยี่ยมพรรคนี้เขาช่วยเหลือประชาชนคุณเอาแต่เศษสตังค์ ที่คุณได้คือเศษสตังค์แต่โอกาสที่จะนำประเทศชาติไปสู่บ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตยนี่มันไม่มีทางเลย ใครเป็นประชาธิปไตยแหลมเข้ามาเนี่ยเพราะมันเป็นส่วนน้อยนี่ครับ เดี๋ยวนี้ฝ่ายประชาธิปไตยนี่อยู่เหลือไม่กี่ไม่กี่พรรคนะมีพรรคไทยล่างไทยสร้างไทยของคุณสุดารัตน์หกเสียงพรรคอะไรอ่ะเป็นธรรมใช่ไหมหนึ่งเสียงแล้วก็มีพรรคของ ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงวันที่สิบนี่จะได้ไม่ได้ไม่รู้ที่อำเภอแกลง นะ ก็มีแค่นี้แหละ นะแล้วชะตากรรมของพรรคก้าวไกลนี่ไม่ใช่ไม่มีชะตากรรม ชะตากรรมก็แขวนอยู่บนเส้นได้เราก็รู้กันอยู่ว่าวันหนึ่ง เขาก็อาจจะโดนยุบพรรค อาจจะโดนยุบพรรคเพราะมันเป็นไอ้เข้ฝางคลองเป็นก้างขวางคลอง นะเป็นเสี้ยนตำเท้าของไอ้พวกนี้ กูก็เลยต้องบ่งบ่งเสี้ยมทิ้งไป โอกาสเป็นเนี่ยสูงสูงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยผมผมผมบอกให้ฟังโอกาสที่จะยุบพรรคเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ยุบแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่จะมีโอกาสตั้งพรรคใหม่ไหม ถ้าเขาบอกว่าหัวหน้าพรรคเนี่ย เป็นโมฆะบุรุษเพราะไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ที่ไม่เป็นสมาชิกพรรคไม่มีสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคเพราะตัวเองมีคดีหุ้น นะแล้วรู้อยู่แล้วว่ามีคดีหุ้นไม่มีสิทธิ์สมัครสสแล้วไปเซ็นรับรองสสทั้งหมดสี่เกือบสี่ร้อยเขตได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน ฉะนั้นพวกนี้จะโมฆะหมดหรือไม่ผมไม่ได้บอกว่าหมดนะอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าเขาเอาจริงโมฆะหมดเหมือนกับแผนการที่จะขยี้ก้าวไกลเนี่ย ถามมีการวางแผนไหมมีการวางแผนไว้หมดแล้ว แล้วอะไรจะเกิดขึ้น หลายคนบอกไม่กลัวยุบเลยยุบมาเลยมีวิธีที่จะสู้กันอ่าก็ก็ว่ากันไปอย่างนั้น อาจจะเป็นการปลอบใจตัวเองหรือเปล่านี่คือความสิ้นซากในระบอบประชาธิปไตย เป็นการสิ้นซากผมถึงบอกว่า วันนี้ผมขอสวดบังสกุลให้กับระบอบประชาธิปไตยมันไม่มีโอกาสที่จะโตแล้วไม่มีโอกาสจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไทยบอกไง นัดแรกประชุมคอรอมอเอาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเข้าไปเลย แต่แต่พอมาวันนี้ว่าไงครับมาวันนี้บอกเฮ้ยต้องใช้เวลาอีกสามปีกว่า สามปีกว่า ตัวเองอยู่ถึงสี่ปีหรือเปล่าอยู่ถึงสามปีหรือเปล่าพรรคตัวเอง นี่คือ เหตุการณ์บ้านเมืองในเวลานี้ที่ผมบอกว่าตราบใดที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่มีโอกาสแล้วครับ ไม่มีโอกาสที่บ้านเมืองจะโตและก็ก้าวหน้า เราเสียเปรียบเพราะเขาไม่ได้มองเราเป็นประชาธิปไตยเขามองเราเป็นกึ่งเผด็จการ อย่างเรายึดอำนาจมาสองครั้ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันติดเงี่ยงติดง่ามอยู่ หลายประเทศรอบบ้านเราเขามีสิทธิในการส่งสินค้าไปโดยไม่ต้องเสียภาษีศุลกากรในสภาพยุโรปก็ดีในอเมริกาก็ดีแต่เราส่งสินค้าไปเราต้องเสียภาษีศุลกากรนี่คือความเสียเปรียบที่นักลงทุนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานมาตั้งโรงงานในประเทศไทยเขาถึงย้ายออกไปไง เขาไปอยู่ที่อื่น เขาส่งสินค้าไปอเมริกาส่งสินค้าไปยุโรปเขาไม่ต้องเสียภาษี นี่นี่คือมันติดเงี่ยงติดง่าม เหมือนกับน้ำมันเนี่ย มีการแปรรูปตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีหลายคนบอกมันต้องมีสาเหตุสิบุญรวีเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมเขาถึงแปรรูป ผมก็บอกอย่างตรงไปตรงมาว่า ตอนนั้นเราเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เราเป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่มีหนี้ชำระเขา ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็ต้องมีเงื่อนไขของเขาว่าหนึ่งคุณต้องเอาทรัพยากรของไทยเนี่ยไปขายให้ต่างชาติเอาทรัพยากรของไทยเนี่ยไปแปรรูปให้กับกลุ่มทุนเพื่อหาเงินเข้ามา ทักษิณก็ไปแปรรูป ผมไม่ได้ว่าอะไรเมื่อคุณแปรรูปแล้วเนี่ย ทรัพย์ในดินสินในน้ำมันเป็นของประชาชนทุกคน ไม่ใช่ให้ประชาชนแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มทุนเอาไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณควรจะหันหลังกลับ หันหลังกลับ โดยการนำเงินซึ่งเวลานี้เรามีทองสำรองที่เยอะที่สุดในประเทศไทย นะเรามีทองสำรอง เรามีหลักทรัพย์ เราออกพระราชบัญญัติคืนเลย ขอให้ประชาชนคนไทยมีหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปตท.นะในกระทรวงการคลังเป็นของคนไทยทั้งหมด เราทำแบบมาเลเซียปีโตนัสเขาทำ นะทำไมเขาทำได้ล่ะ น้ำมันสิบหกบาทสิบเจ็ดบาททำไมเขาทำได้ทำไมไทยทำไม่ได้น้ำมันเรามีเยอะแยะมากกว่ามาเลเซียอีก เพราะอะไรเพราะเราติดกลุ่มทุนเราติดที่ ที่เรื่องผลประโยชน์ ที่หากินกันในขบวนการต่างๆของบ้านเมืองเวลานี้ นี่คือการหากินกันในบ้านเมือง จนทำให้กลุ่มทุนรวยสะดือบวมแบ่งกันกับกลุ่มนักการเมืองผมถึงบอกว่านักการเมืองพวกนี้ มึงเข้ามาได้ทุกสมัยเพราะเงินไง เพราะการซื้อเสียงแล้วก็ได้รับเสียงชัยโยโหฮิวโอ้โหมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นี่ ผมไม่ได้ไปขัดขวางใครไม่ได้ไปอิจฉาใครว่าเฮ้ยมึงไม่ได้สสมึงไปอิจฉาไม่มีหรอกครับ ไปอิจฉาก็ทำไมเราไม่ได้ใช้เงิน เราไม่ต้องไปถอนทุนคืนถ้าเราได้สสเมื่อมันไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เลิก นะไม่เลิกก็ก็ก็ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปเพราะโอกาสจะเป็นประชาธิปไตยมันไม่มีเมื่อมันไม่มีเราไปเล่นทำหากทำหอกทำสากกระเบืออะไรล่ะครับ ผมถึงบอกคณะรัฐมนตรีที่ออกมาวันนี้เท่าที่ดูผมไม่ค่อยรู้จักแล้วครับ เพราะไม่มีผลงานให้เห็น เมื่อไม่มีผลงานให้เห็นเราจะหวังได้พึ่งได้อะไรที่เห็นคุณนำพาบ้านเมืองไปสู่จุดหมายปลายทาง เห็นรายชื่อสามสิบสี่รัฐมนตรี สามสิบห้าทั้งนายก ปรากฏว่า รายชื่อพวกนี้ ถ้าเป็นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ประเทศใหญ่ๆประเทศที่เขามีธรรมาภิบาลเขาไม่เอาหรอกครับ เขาไม่เอามาเป็นรัฐมนตรีหรอกครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี จะนำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ห้ากันยาเวลาห้าโมงเย็น จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนัดแรกในวันมะรืนนี้คือวันพุธ จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา ในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดกันยายนเลื่อนออกจากเดิมวันที่หกกันยาเนื่องมาจาก ต้องส่งนโยบายให้ สมาชิกรัฐสภาคือสสกับสวทราบล่วงหน้าก่อนห้าวัน ฉะนั้นอังคารที่สิบสองกันยายนเนี่ย จะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก พอมาวันที่ สิบแปดกันยายน นายกเศรษฐาจะเดินทางไปร่วมประชุมสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ส่วนการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน สองพันยี่สิบสาม ที่อินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด กันยายน ไปร่วมประชุมไม่ทันครับ คือวันพรุ่งนี้ไปไม่ทันแล้วครับ ไปไม่ทันแล้วครับประชุมอาเซียน เพราะต้องรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อนถึงจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้เต็มเต็มเต็มคาราเบลได้การเข้ามาเป็นผู้นำรัฐบาลของนายเศรษฐาในคราวนี้ไม่มีเวลาที่จะมานั่งฝันนั่งเพ้อนั่งละเมอเพ้อพกหรอกครับ ศึกษาดูงานไปก่อนนะ ดูว่าอะไรมันทำได้มันทำไม่ได้มันมีเงินไหมอะไรยังไง และเป็นความหวังของประชาชนที่เขาอดอยากปากแห้งเขาเดือดร้อนมาก ช้าไม่ได้ครับ ช้าไม่ได้ถ้าปล่อยไปสามเดือนสี่เดือนเจ๊งบงคนไม่มีกิน นะ ฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ย อันนี้มันสืบทอดจากอำนาจเผด็จการ และตอนนี้มันมีอำนาจเผด็จการมาร่วมผสมเป็นคณะรัฐมนตรีของพวกคุณ ที่เขาเรียกอนุรักษ์นิยมหรือการสืบทอดอำนาจ การจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยผมไม่ได้หวังแล้วครับ ดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง มันจะทำให้บ้านเมืองเสียหายไหม นะและจะมาแทะกระดูกกับงบประมาณไหมเพราะคุณหมดกันไปเยอะไง งบประมาณรายจ่าย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้มันล่าช้าไปสามเดือน ฉะนั้นการลงทุนต่างๆของภาครัฐเนี่ยหยุดชะงัก มันไม่มีเงินออกไปเลยครับมันก็เลยหยุดชะงักการลงทุนเอกชนก็เขาก็ไม่กล้ามันหยุดชะงัก ไม่มีเงิน เพราะจ่ายไม่ได้รัฐบาลก็จ่ายไม่ได้เพราะงบประมาณพระราชบัญญัติยังไม่ผ่าน มันก็เลื่อนออกไป ตามรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาช้า นะและก็ความไม่แน่นอน มันก็ทำให้ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยท่านทั้งหลายในไตรมาสที่สองเนี่ย ต่ำเตี้ยติดดินเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ การส่งออกก็ต่ำเตี้ยติดดินต่อเนื่องกันมาเจ็ดเดือนไม่มีใครรับผิดชอบ คณะรัฐมนตรีสามสิบสี่คนผมไม่เห็นมีใครค้าขายเก่งสักคน ไม่มีใครจะไปเจรจาความกับเขาได้ นะผมถึงแนะนำไง เวลาที่เขาซื้อของไปเขาฉีก ฉีกซองที่ใส่ยี่ห้อเขา ในเยอรมันในสวีเดน แต่เขาเอาไปไม่เยอะ แต่ถ้าเราทัดเทียมกับต่างประเทศเขาได้เราเป็นประชาธิปไตยเราเราเงยหน้ามองชาวโลกเขาได้เนี่ย ผมก็ยินดีจะสนับสนุน ผมก็รู้จักเพื่อนในหลายประเทศซึ่งเขาเป็นเอเจนซี่ ในการสั่งสินค้าจากต่างประเทศเข้าไปจำหน่ายในสหภาพยุโรปในออสเตรเลียในอเมริกาหรือในแอฟริกา สามารถจะทำหน้าที่ตรงนี้ผมถึงฝันไงฝันฝันฝันขายหลายคนก็บอกไอ้บุญรวีมึงฝันลมๆแล้งๆตอนหาเสียงบอกผมฝันจะเป็นเซลล์ของประเทศ ผมก็ได้ตัวฝันเนี่ยชาวบ้านเขาไม่เอาด้วยเขาไม่เชื่อเขาเชื่อเงินไง เขาเชื่อเงินมากกว่าเชื่อตัวผมผมบอกไม่เป็นไรไม่ใช้ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ทำผมก็ทำงานของผมเอง นะได้ท่องเที่ยวได้อะไรไปผมก็ทำงานของผมเอง ก็แค่นั้นนะผมไม่เดือดร้อนอะไรเลยเพราะไม่ได้ลงทุน นะไม่ได้ลงทุนลงสมองลงความคิดที่อยากจะทำงานเพื่อประเทศชาติหาเงินเข้าประเทศแต่วันนี้ใครรับผิดชอบ ไม่มีใครรับผิดชอบมาเจ็ดเดือนแล้วที่ที่จะทำให้มีรายได้เข้าประเทศ พืชเศรษฐกิจเจ๊งบงหมดไม่ว่าจะเป็นยางพาราสามกิโลร้อยไม่ว่าจะเป็นข้าวเนี่ยราคาดี ราคาดีแต่ข้าว ไม่ได้อยู่ในมือชาวนา มันอยู่ในมือกลุ่มทุน กลุ่มทุนก็รวย นะพลังงานไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ดีแต่เงื่อนไขมันเยอะแยะที่คนจนทำไม่ได้ น้ำมันเสรีที่คุณพีรพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะทำเนี่ยผมก็อยากจะดูเงื่อนไขว่า ว่าคุณจะยืนเคียงข้างประชาชนส่วนใหญ่หรือจะยืนเคียงข้างนายทุนซึ่งมีเงื่อนไขอะไรมากมาย ผมไม่เชื่อคุณพีรพันธ์หรอก ผมไม่เชื่อจริงๆนะ สิ่งที่ทำให้ผมเชื่อผมจะต้องดูก่อนไงผมต้องการให้พี่น้องประชาชน นะที่พอมีทุนอยู่บ้างได้นำเข้าน้ำมันเสรีและน้ำมันควรจะ ราคาไม่สูงกว่ามาเลเซียคือสิบหกบาทสิบเจ็ดบาทต่อลิตร ถามว่าทำได้ไหมทำได้ น้ำมันเมืองไทยเนี่ย หลายคนบอกเฮ้ยมีการสั่งข้าวมา ใช่ สั่งน้ำมันเข้ามาก็สั่งน้ำมันไทยไง นะคุณขุดน้ำมันดิบเสร็จคุณไปไปไปกลั่นสิงคโปร์กำหนดราคาสิงคโปร์และคุณก็กลับมาขายเมืองไทย เฮ้ยมันอะไรวะ นี่คือมันเป็นบริบทเรื่องของการบริหารบ้านเมืองที่ คิดแต่การจะฉ้อฉลคิดแต่การจะฉ้อโกงประชาชนคิดแต่จะกำไรอย่างเดียวแล้วก็หลอกพี่น้องประชาชน หลอกพี่น้องประชาชน ถ้าน้ำมันมันไม่ขึ้นราคาสูงมันเท่ากับมาเลเซียแก๊สมันราคาสักสองบาทไฟฟ้ามันราคาสักสองบาทกว่าเท่ากับเวียดนามบ้านเมืองไปโลดแล้วครับ นะ ไปโลดแล้วการลงทุนก็ต่ำลง เมื่อต่ำลงเงินมันก็สะพัดแต่ทุกอย่างมันสูงลิ่วสูงสูงหมดไอ้พลังงานเนี่ย ผมถึงบอกว่าความคิดความฝันของผมเนี่ยผมยังไม่ท้อถอยในเรื่องความคิดผมอยากให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ย ได้เป็นเจ้าของบริษัทพลังงาน ตั้งชื่อให้เสร็จเลยชื่อบริษัทพลังงานไทย แล้วกำไรคืนประชาชนแบบเดียวกับรัสกา แบบเดียวกับบรูไนเห็นไหม เขาค้าขายน้ำมัน เสร็จแล้วเขามีกำไรเขาแจกประชาชนบ้านหลังหนึ่งรถคันหนึ่งมาเลเซีย บริษัทปิโตรนัสปิโตรเลียมของเขาเนี่ย ได้กำไรเขาเอากำไรใส่ในปั๊มน้ำมัน เหลือสิบหกบาทสิบเจ็ดบาท นั่นคือประเทศเขาแล้วประเทศไทยเราล่ะ ถามมันทำได้ไหมมันทำได้ มันทำได้ภาษีภาษีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายในเกือบสิบอย่างลดลงไปสิครับ เพื่อให้ประชาชนไทยได้ใช้น้ำมันราคาถูกมันมีวิธีแต่คุณไม่ทำกัน ที่ไม่ทำเพราะมันติดเรื่องนายทุนกลุ่มทุนที่คุณเอาตะตังเข้าไปซื้อเสียงนี่แหละ นะถ้าคุณไม่ลงทุนสมมุติว่าพรรคการเมืองไม่ลงทุนเสมอภาคกันหมด แล้ว แน่นอนเราก็ได้คนดีเข้ามาบริหารบ้านเมือง ฉะนั้น การจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย ให้ฟื้นคืนชีพเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนเพราะพี่น้องประชาชนเดือดร้อน นายกเศรษฐาต้อง สำเนียกเรื่องนี้ไว้ วันนี้จังหวัดท่องเที่ยวเริ่มจะฟื้น แต่เรามีใครไม่รู้มาเป็นรัฐมนตรีซึ่งผมก็ไม่รู้จัก นะแล้วก็ไม่รู้มีฝีมืออะไรยังไงแต่มาตามบ้านใหญ่ มาตามบ้านใหญ่มาตามอะไร มาตามเขาเรียกว่า ระบบ ระบบ ระบบอะไร ระบบที่เขาจัดให้พรรค นะแล้วก็เฮ้ยบ้านใหญ่ลงทุนเยอะเฮ้ยเอาตำแหน่งรัฐมนตรีไป นะเขาเรียกต่างตอบแทนไง ต่างตอบแทน ตอนนี้เงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นเงินการท่องเที่ยวดีที่สุด ถ้าได้รัฐมนตรีที่เก่งคณะทำงานที่เก่ง นะสามารถจะชักจูงคนเข้ามาท่องเที่ยวมาใช้เงินในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนสหรัฐอเมริกาคนยุโรปคนแอฟริกา นะก็ก็เป็นความคิดที่ดีอย่างเช่นการการการฟรีวีซ่ากับคนจีน นะแต่ถ้าเป็นคนจีนที่ ที่ที่มีคุณภาพ มันต้องกำหนดเงื่อนไขนะไม่ใช่ทุนไม่ใช่ทัวร์ศูนย์เหรียญไม่มีหาอะไรเลยมานั่งมานั่งอึมานั่งถ่ายแถวริมแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่จนถ่ายรูปมาแล้วมันน่าเกลียด กำหนดเงื่อนไขว่าเฮ้ยคุณมี statement เท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่ไม่ต้องเอาเยอะ พอมาเที่ยวเมืองไทยโชว์ โชว์ statement คุณ มาเที่ยวเมืองไทยว่าเออคุณมีสตางค์พอที่จะมาใช้จ่ายในการท่องเที่ยวฟรีวีซ่าไปเลย แต่คุณไม่มีอะไรเลยโดยการชักชวน จากบริษัทนำเที่ยวเข้ามาแล้วก็มาพักกับโรงแรมของคุณเอง นะโรงแรมของคนจีนที่มาซื้อจะสีเทาสีดำอะไรก็แล้วแต่มาช้อปปิ้ง นะกับกลุ่ม ของคนจีนที่เข้ามาตั้งรกรากในนี้ที่เป็นมณฑลห้วยขวางมณฑลเยาวราชมณฑลสำเพ็งอะไรก็แล้วแต่ เงินมันเข้าสู่ประเทศจีนหมดเราแทบไม่ได้อะไรเลยพวกนี้เขี้ยวลากดินนะครับ ฉะนั้น ตอนแรกเนี่ย ทุกคนก็คาดหวังว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่หาเสียงไว้อย่างเช่นแจกเงินดิจิตอลหมื่นบาทให้กับผู้มีอายุสิบหกปีขึ้นไปทั้งหมดมันมีเท่าไหร่ครับห้าสิบหกล้านคนทั่วประเทศเป็นเงินถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทให้ใช้จ่ายในรัศมีไม่เกินสี่กิโลเมตร จากทะเบียนบ้านนะจากทะเบียนบ้านที่อยู่นะรอบบ้านสี่กิโลเมตรมันมีร้านค้าหรือเปล่าไม่มีร้านค้าคุณก็ไม่ได้ประโยชน์ ในไอ้ตรงนี้ใช้สะดือคิดกัน นะเพื่อไทยใช้สะดือคิดกันแต่วันนี้ คาดว่าอาจจะโดนกินจะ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 แถมเป็นแห้วแทนเงินนะครับ <laughs> อาจจะใช้แห้วมาให้คนกินแทนเงินเพราะนายกเศรษฐาบอกว่ายังไม่พร้อม อ้าวไม่พร้อมแล้วทำไงเขาบอก คาดว่าจะแจกไอ้เงินดิจิตัลหมื่นบาทได้ ในไตรมาสแรกของปีหน้าคือประมาณมกราคมกุมภามีนาปีหน้าเขาว่างี้นะโกหกก็เปล่าผมไม่รู้แต่ผมไม่เชื่อ ทีนี้ให้รอยหกเจ็ดเดือนถึงจะแจกได้ทีนี้เงินเอามาจากไหนล่ะคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะ นะ เอามาจากไหนงบประมาณแต่ละปีเนี่ยขาดดุลก็ต้องไปกู้มา ไม่มีเงินเขาบอกเฮ้ยเอาเงินจากภาษีเอาเงินจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของภาษีมูลค่าเพิ่มจากแวต แล้วเงินพวกนี้มันต้องเข้าคลังมันก็ต้องวางแผนในในงบประมาณปีหน้าคุณเอาเงินพวกนี้มาแจกทั้งหมด แล้วมันพอแจกไหม มันเก็บภาษีได้ไหมภาษีเงินได้ได้ไหม ทุกคนไม่มีเงินเสียภาษีทั้งนั้นเพราะค้าขายไม่ได้ มันค้าขายไม่ได้มันไม่มีเงินเสียภาษี ฉะนั้นไอ้โครงการนี้มันจะเป็นไปได้ไหมหรือเป็นโครงการที่คุณโฆษณาชวนเชื่อบนเวทีเลือกตั้งพอคนไปถามเขาก็บอกเอ้ยนั่นเป็นการหาเสียงให้ได้เสียง ไล่งูไล่หนูตีงูเห่าโอ้ยมันไม่ได้ทะเลาะกันจริงหรอกเห็นไหมมารวมกันแล้ว นะ คนเขาเลยบอกโธ่ตอแหล <laughs> เขาก็บอกไงตอแหล ผมบอกหูยอย่าไปว่าเขามากว่าเขาน้อยไปที่จริงเขาตอแหลมากกว่านี้ ปิดสวิตช์สว โอ้โหสวท่วมท้นแล้วมาลงคะแนนเลือกเศรษฐา ปิดสวิตช์สองลุง ปิดสวิตช์หรือเปิดสวิตช์วะเฮ้ย เนี่ยคนไทยเนี่ยเขาถือสัจจะ คือคนไทยเนี่ยมันไม่มีสัจจะ มันไม่มีเขาเรียกไม่มีธรรมาภิบาลไม่มีสัจจะไม่มีความซื่อสัตย์ต่อประชาชน คือคนเราอ่ะนักเลงมันต้องพูดคำไหนคำนั้น ต้องพูดคำไหนคำนั้นไม่ใช่มานั่งโกหกตอแหลประชาชน ฉะนั้น นายกเนี่ยคุณจะรวยมาจากไหนมันก็เงินของรัฐทั้งนั้นเงินของภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้นที่เอามาแจกแจกแล้วก็สร้างอำนาจให้ตัวเองให้กับพรรคพวกตัวเองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเข้ามาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศเสร็จแล้วเงินไปไหน เบี้ยใบ้รายทางมีไหมไปดูคดีที่ปปชสิเป็นหมื่นคดีนักการเมืองทั้งนั้น นักการเมืองที่หนีไปแล้วกลับมา ไม่ต้องได้รับโทษก็เยอะขอพระราชทานก็เยอะอะไรก็เยอะนั่นผมไม่ไปก้าวล่วงอะไรหรอกนะครับ นะหลายคนเขาก็บอกอ้าวบุญทรงก็ยังติดอยู่นะ หลายคนก็ติดอยู่ นะคุณทักษิณตั้งพรรคไทยรักไทยติดกี่คนรัฐมนตรีติดคุกไปกี่คนพอมาพลังประชาชนก็มีเข้าคุกสมัยคุณยิ่งลักษณ์สุดท้ายคุณวัฒนาเมืองสุขนะยังอยู่ในคุกนะ เพิ่งเข้ามาหยกๆไม่กี่เดือนมานี่เอง เอาละเราไม่ว่าไม่แซะ ไม่ว่าไม่แซะแต่แซะไปแล้วนะ คือคือสะท้อนให้ความจริงมันปรากฏให้คนได้คิดแต่ไม่ใช่ว่าเขาเลวเขาไม่ดี เอาละอยากจะทดลองเขาใหม่ก็ทดลองไปแล้วไง เขาได้เป็นนายกไปแล้วไงแต่เขาจะได้อยู่กี่วันกี่เดือนกี่คืนผมไม่ทราบได้ <laughs> ไม่ทราบได้ก็ตามดูการเมืองซึ่งมันจะโชติช่วงชัชวาลมันจะดีไหมแต่สิ่งที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้ออกมาทำให้ประชาชนไม่มีความคาดหวังว่าบ้านเมืองจะดีขึ้นเลย ฉะนั้นคุณใหญ่ก็ใหญ่คับฟ้าคับเมือง แผนขยี้ก้าวไกลก็ทำไปลึกๆโดยองค์กรทั้งหลายที่เขาทำไป นะเพื่อขจัดเสี้ยนหนามที่มันตามเท้าเขาต้องการที่จะเป็นระบอบอีกระบอบหนึ่งของอนุรักษ์นิยม เขาไม่ต้องการให้อำนาจอยู่กับประชาชนที่เรียกประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นี่คือ ความลึกลับของการเมือง สิ่งที่ท่านเห็นคือไม่ใช่ที่ผมบอกมาเสมอ สิ่งที่ใช่คือท่านไม่เห็นไง อ่าเอาละเอาสุดท้ายก็อยากจะต้องบอกกันเพื่อให้ รายการนี้อยู่ได้ก็คือเบต้าวันหน้าจอครับมีหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยตอนนี้ยังมีโปรพิเศษให้กับท่าน <coughs> แล้ววันนี้วันจันทร์ก็เริ่มทยอยส่งกันแต่เช้าเพราะหลายท่านห่วงใยในสุขภาพอย่างน้อยรับประทานเบต้าวันไปเนี่ยมันเป็นเบต้ากลูแคนสกัดจากยีสต์ขนมปังสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายนี่ในทางวิชาการนะครับ และในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นี่คือสุดยอดของมันนะ สุดยอดของเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อ นะมันเป็นสารสกัดที่ชื่อนี้จริงๆมันเป็นชื่อสาธารณะเขาเรียกชื่ออะไร เป็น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 ชื่อเฉพาะแบบคล้ายๆกับแอสไพรินเนี้ย ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เหมือนกันเบต้ากลูแคนยี่ห้ออะไร ของผมที่จะจำหน่ายคือยี่ห้อเบต้าวัน ได้ส่งให้อย.เขาตรวจสอบมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อยขายมาจะสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็ แล้วก็ บรรจุโดยแคปซูลอย่างดีสั่งจากสินค้าจากต่างประเทศคือสหรัฐอเมริกา คือเขาสกัดอย่างเข้มข้นและความสูญเสีย ความสูญเสียในสารอาหารนี่น้อยมากแทบไม่มี นะฉะนั้นคุณภาพมันถึงดีไง มันถึงดีแล้วท่านที่รับประทานประจำนี่ลูกค้า สมาชิกนะฮะ สั่งซื้อตั้งแต่วันแรกวันที่สองผมขายมาร่วมสิบปีที่แล้วนะวันนี้ก็ยังซื้ออยู่อุดหนุนเป็นล้านแล้วผมต้องขอบขอบพระคุณด้วยเขาบอกฉันอุดหนุนคุณบุรวีเป็นล้านแล้วนะซื้อมาตั้งแต่วันแรกซื้อทีละทีละทีละสี่ขวดห้าขวดทีละเป็นหมื่นซื้อสองเดือนทีสองเดือนทีคือที่บ้านรับประทานกันเยอะแล้วก็ยังรับประทานกันอยู่เนี่ยเพราะ คุณภาพของเบต้ากลูแคนซึ่งมันยืนยันชัดเจนตามที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันบอกกับท่านตามที่มหาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการวิจัย นะเป็นผลงานวิจัย สามสี่ พันรายงานหลายมหาลัยที่ยืนยันชัดเจนเรื่องเรื่องคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ เหมือนเดิมครับพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ